สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน พี่ๆสอบถามเจ้เข้ามานะคะว่าชุดโซ่เรามีอะไรบ้างนะคะ บางคนบอกว่าผมจะเปลี่ยนชุดโซ่มีอะไรบ้างนะคะอ่ะเจ้เอามาให้ดูนะคะอ่าอันนี้เราจะมีสะพานโซ่นะคะ ทุกคน อันนี้เรียกว่าสะพานโซ่ตัวตรง แล้วก็จะมีสะพานโซ่ตัวโค้งค่ะ อันนี้ตัวประคองโซ่นะคะ ทั่วไปก็จะเรียกว่าไอตัวที่มันมีน็อตสองรูอ่ะเจ้นะคะ ตัวนี้จะมีน็อตสองรู แล้วก็จะเป็นตัวพลาสติกนะคะ ตัวนี้ก็ประคองโซ่อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาก็จะบางคนก็จะบอกว่างาช้างนะคะ แล้วเราจะใช้โซ่อยู่สองเส้นนะคะ พี่ๆนะ มันจะมีโซ่เส้นยาวนะคะ มีเส้นยาวนะคะ พี่ๆนะ แล้วก็โซ่เส้นสั้นด้วยนะคะ แล้วก็ อ่ะตัวดันโซ่ ตัวดันโซ่เจ๊แนะนำให้เป็นของแท้นะคะ พี่ๆนะ ตัวดันโซ่นะคะ ตัวนี้แล้วก็อันเนี้ยเราก็จะดูกันยากนิดนึงนะคะ พี่ๆนะ มันก็จะมีอ่ะเฟืองโซ่นะคะ ก็จะมีกันสามชิ้นนะคะ มันจะมีตัวบางเฉียบเลย แล้วก็ตัวหนาขึ้นมาหน่อย แล้วก็หนาสุดนะคะ อันนี้ก็คือเฟืองโซ่เราจะมีทั้งหมดกันอยู่สามชิ้นนะคะ ชุดโซ่เราก็มีประมาณนี้ค่ะพี่ๆ